ดอกนี้ครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย เต็มกำมือเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่น
สวยๆ
แม่นครับ รุ่นเดียวกันนี่ครับ ผม งามคักเนาะ
อีกดอกแดงๆ เลยเนาะ
อีกสามครับผม สองกันนี่ เห็ดเผิ้งเขาแคน
แพ็ค สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 30 นะจ้า พฤศจิกายน ปี 66 จ้าพี่น้อง วันสิ้นเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ก็ไวอยู่เด้เนาะ
แม่นอยู่ครับ ไวอยู่ครับ
จ้า
แต่ละเดือนนี่ผ่านไปไวๆ อยู่ครับ
จ้า มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า พิกัดเฮามาไสอ้าย
ป่าหนองเม็ก ป่าล่างคือเก่าครับผม บ่ได้ขึ้นภูจองครับผมมื้อนี้ ก็บ่แน่จักสิฮอดไสเนาะครับมื้อนี้
จ้า ตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า สิมีเห็ดหยังแหน่จ้า ไปกันจ้า
ไปครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิได้สิโชคสิหมานหยังเนาะครับ ไปครับ เอาดอกแรกแห่งหมานครับผม มื้อนี้เข้าฮ่มเห็ดกออีกเช่นเคยครับผม เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับผม
ก็บ่มาฟังไหนเนาะ บังก่อนนะ
บ่
จ้ะ
เห็ดกอครับผม กำลังโผล่อีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
สองดอกเนาะ
แม่นครับ โอ้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งกำลังพ่นครับผม ขากรอบเนาะ
บ่กรอบแล้วมันสิตัดถืกพอดี
ตัดถืกบ่หั่น
จิ้มลงไปตัดถืกขาพอดี
นึกว่าขากรอบ
บ่ ขาเพิ่นยาวกว่านี้อยู่ อีกดอกแดงๆ หน่อยๆ เนาะ
เดี๋ยวงามๆ ด้วยครับ
จ้ะ
อีกสามครับผม ซ้อนกันอยู่นี่ครับ
โอ้ย
แบบงามเลยเนาะ
ขาวๆ อยู่ก็ได้ เอ้ย ขาใหญ่ๆ เลยนะ
ท้องขาวๆ เนาะ
จ้ะ
โอ้โอ้โอ้ จิ้มเอาเลย เสียดายขาเพิ่นเอ้ย
ขาหัก
แบบขาว
เนาะ โอ้ย ขาวจั๊วะเลย
เอานี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่เทิงโพนหน่อยๆ ครับผม
เอ้ย
เอ้ย ยังงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่กำลังพ่นไปดีครับผม
น้อยเดียวเนาะ
โอ้ เอา ขี่ไปใส่ละ กินขอรอเลยเนาะ
กี่จิ้มเด้ ฝงเลย ฝงดองเลยแรง
นี่ครับผม ดอกนี้
งามๆ เลยเนาะ สีแดงๆ
เอานี่อีกบานหนึงครับผม บานงามครับ
จ้ะ
จุ่มนี่ครับผม งามคักเนาะ
อึบ งามไอ้ขายาว หุ่นดี สีสวย
โอ้ย ดอกแดงดีขนาดเลยครับ
ค่ะ
นี่ดอกครับผม
ขายาวอยู่เนี่ย ตัดขาพอดีเลย
<laughs>
ดอกงามๆจ้ะ ขายาวๆเนาะ
แม่นครับ ดอกรุ่นเดียวกันอีกเนาะ
อีกจ้ะ แม่นจ้ะ
งามๆครับผม โอ้ยดอกนี่ครับพี่น้อง
ดอกนี้ก็สวยๆเนาะ
แม่นครับแบบงามครับนี่
จ้ะ พอดีเลย
พี่อีกไหมกิ๊กพี่อีก รุ่นเดียวกันอีกครับ
สวยเหมือนกันจ้า
นี่อีกครับโอ้ยรุ่นเดียวกันเด้อครับ3ดอกอยู่นี่เนาะแม่กิ๊ก
เธอ ส่งสิขาบ่เนี่ย
อุ้ยขา
ขา หักไม่หัดแน่นอิงติ่ง
โอ้ยครับพี่น้องแบบงามนะครับผม
ทางหลังไอ้
ดอกรุ่นเดียวกันนะแม่กิ๊ก
จ้ะ
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่
พอกี้มีแต่ว่าอันเขาเคลียร์เบิดแล้วมีแต่สิเมื่อ
อุ้ยงามแฮงแม่กิ๊ก ของพ่อกิ๊บบ่เห็นเนาะ
<laughs> มีแต่ว่าเคลียร์คักเคลียร์คักบ่เหลือบ่เหลือไปไปเพิ่นว่าแม่กิ๊กแม่มาเห็นเพิ่นจงไปหาอยู่แม่กิ๊กว่าจ้ะ
บ่ทันเข้าสีอยู่ครับดอก
เด้อใหญ่แล้วเด้อล่ะ
เนาะ
จ้ะ
สองครับผม
แพ็คคู่
เพชรคู่เพชรคู่
แพ็คคู่บ่ใหญ่ เหลื่อมลอยแล้วบ่แม่กิ๊กรุดมือแล้วรุดมืออีก แดงๆเนาะ
คนไม่กี่ดอกเลยครับ ดอกใหญ่แห้งได้ดอกครับ
ว้าวอุ้ยสองเลยไอ้
สองบ่
สองเนาะ
ได้ไหม
นี่เด้นี่เด้
นี่เนาะ
นี่ดอกใหญ่แท้ดอกโอ้
นี่ครับผม ทำมือเลยเนาะ
นี่จ้ะโอ้ย เต็มกำมือเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่โอ้ยงามคักพี่น้อง
จ้ะ พี่อีกต่อเรานี่ต่อกันเลย
คุณครับ
จ้ะมีอีกมีอีกตาสองเห็นสามนี่นี่เกือบแม่นเมื่อกี้เหยียบ
เดี๋ยว เกือบเนาะเกือบโดน
เกือบมันโดนรองเท้าบูทพี่น้อง เหลือนิดเดียว
ดอกกำลังผลขึ้นมาครับ
มันเข้าสีแบบนี้เนาะ
แม่
ต่อจ้ะ พี่ ไม่ง่ายปานใด ไม่คิดส่วนถือเพิ่นแล้วนะ จ้ะ
พอดีครบเพาะครับผม
เอาแต่บ่แม่เคลียร์มากกับแม่จ้ะ
นี่เงาพิงมาอีนี่ดอกนึงครับ งามเนาะดอกกำลังงามเลย
แม่นจ้ะพี่ได้
ครับผมครับผม ถือว่างามอยู่ครับ
จ้ะ
ตัวแต่ดีครับ ตัวนี้เนาะ นี่ครับผม ตัวนี้บานเลยเนาะ
บานแล้วแต่ว่า
บานสวย
บานสวย จ้ะโอ้ สุดยอด ทางเลยจ้ะทางคนยางเลยจ้ะ
ดอกนี้งามครับ
จ้ะ
ตะเปาะ เอากำลังผลอีกคือเก่าครับผม
ขางามอยู่อะ
งามเนาะ วันนี้เขามารอเบิ่งเห็ดแดงหนาแดงสำเด้อครับผมออกจากผมเห็ดก่อมาแล้วนะครับ
จ้ะ
สิมีให้เก็บบ่ครับบัดนี้
นี่ไอ้
ดอกแรกเห็นแล้วเนาะ
ดอกตูมจ้ะ จ้ะ ต้นดอกโคกไปอยาก
นี่ครับผม ก็แดงครับผม
อ้อนเขาสี ดอกหนึ่งจ้าแดงหนาดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
มื้อนี้มาเล่มเด้อครับพี่น้อง
เห็ดแดงหนาจ้ะ
โอ้ขางามครับเนาะ
จ้ะ
โอ้ยอยู่นี่อีกสองเด้อครับสองจูม
พี่จ้ะ แดงหนาสองจูมเนาะสองบานอยู่พุ่นอ่ะ
สองบานนี่ครับ
ค่ะอันงาใหม่พี่น้องเด้อแตกจ่อย จ้ะ
บานนี้ครับผม
บานสวยๆเนาะ
แม่นบานงามๆอยู่ครับวันนี้ แม่นยังถือเนาะเพิ่นคือลงทั้งแข้ง
เขาเคลียร์บ่
จังหวะ แดงนะนี่ครับ บัวมันเฮ็ดกอได้ครับขันดอกงามๆเพิ่นเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ งามแล้วดอก จ้ะ ตูมจ้า
ตูมครับผม
องค์นกจ้า
บานเพิ่นเนาะ
เห็นดอกบานจ้ะ บานแล้วเนาะ
แม่นครับนี่ได้ดอกนี้เนาะ มาทันตอนบาน จุ่มก็จุ่มมานี่เนาะ
จุ่มก็จุ่มเนาะดอกนี้เป็นจังได
โดน
โดนก็จะ
ป้าเทศเพิ่นเขาแค้นพี่น้อง
แพ็คคู่
แพ็คคู่งามเลยครับ
งามเนาะ
อู้งามแฮง ดอกชุ่มชื่นดีแฮง
จ้ะ
เอาครับมื้อนี้จักสิเป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้ ตุนกับแม่กิ๊กไปเด้อครับมื้อนี้นี่เฮ็ดครับผม
ยังนะว่า
แม่น
ยังนะมันนี่ก็
ห่างๆเนาะ
ห่างๆแฮงเนาะ
โอ้ยดอกนี้งามเลยครับ
นิดหน่อยเนาะโดนกินไปนิดหน่อยจ้ะ
แม่นครับ
จ้ะ
มื้อนี้อาจสิเล่มเป็นเล่มเด้อครับ
นี่ก็มีอยู่
ก็พอได้เล่มอยู่ดอกครับแต่หั้นบ่หลายคือเมื่อวานปานใดเนาะ
นี่ดิ จ้ะ อีกจุ่มจ้ะ งั้นขอเนาะยุงก็ได้
นี่อีกดอกหนึงครับผมเมื่อกี้คนไปอีกคมหนึงครับผม นี่อีกดอกครับผม นี่อีกดอกหนึงครับผม เมื่อกี้เห็นบ่เนาะอีกครับผมพี่น้อง คุณครับเมื่อกี้เห็นอยู่บ่เมื่อกี้
ดอกหนึ่งดอกหนึ่งมาเอา
โอ้เห็นดอกหนึ่งครับเพิ่นว่าเบิ่งนำเพิ่นครับผม นี่บ่เมื่อกี้
นี่จ้ะ อืม
แดง
ทองขาว
แดงสำเนาะ
จ้ะ
กำลังโผล่เด้อครับ
อืม
<laughs> ดอกยังบ่ทันเข้าสีเต็มที่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
แต่ว่างามเนาะขาเพิ่นเนาะ
งามขายาวจ้ะ กัด หมดดีมันจะกัด ตอดขา
ตอดใช่ล่ะ
ขาอยู่ในรองเท้าบูทเพิ่น
เอาออกไหม <laughs>
อืม
เห็ดก่อเนาะ ดอกนี้งามแฮงครับพี่น้อง
ลูกเพิ่น แม่งเจาะสำลูกเพิ่น
สามใบเถาแต่ว่าตัวนึงเกือบเถา
อุ้ย
บานงามเนาะเนาะ
ขอโทษค่ะ มีกิ๊กโซนกล้อง
อุ้ยดอกนี้ครับพี่น้อง โอ้ย
หนาเนาะ
แม่นครับ
พอ
แน่นตึกเลยดอกนี้ โอ้ยนี่อีกครับ
นี่ นี่อุ้ยขาสั่นๆอ่อนๆจ้ะ
ตุกปุกเนาะ
นี่จ้ะ
นี่กำลังขนเนาะ
จ้ะ เเดงหนาเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับ
พี่ไอ้
นี่แดงหนา ดอกงามอยู่ครับ
บานอยู่ห่างงามอยู่เนาะ
แม่นอยู่
นี่ก็แม่น
แม่กินแน่เนาะ
แม่งกินผิวขางเพิ่นจ้ะ
พอดีดอกนึงไม่คิกจุ่มๆนะ
จูมอยู่นั่นยังไงหมดเลย
ไป
จ้ะ นี่คือจูมอ่ะ พี่บ้า
จุ่มใกล้ๆกับตานี่ก่อน
ขีกต่างกระตาใส่บ่เห็นนี่นี่
<laughs> บานครับผม
เมื่อกี้เขียนบานตัวนี้นะ
เฮ้ยจุ่มงามครับผม
จุ่มนี่งามเห็นไหม
พอจุ่มงามแล้วครับ
พูดขากันใหญ่อะ
แม่น จุ่มหนึ่งครับผม
อันนั้นอะไม้ฮัด
ไม่ฮัดเพิ่นจนขึ้นบ่ได้เนาะ นี่อีกครับผม อ๋อมันจะจุ่มๆอยู่เนาะ
โตกันเลย จ้ะสามตัว
นี่ครับ
บานเพิ่นจ้ะ
จุ่มงามครับผม
ขายาวๆ เอ้ย
จุ่มงามครับผม
แดงนะจุ่มนี่งามคือกันจ้ะพี่จุ่มนี่แห้งใหญ่
ใส่แล้วเมื่อกี้โอ้ยคุณครับผม
จะห่างก็เมื่อวานอยู่
ห้างพวกเมื่อวานนี้อยู่เนาะ
เพราะเขามาเรียนเหมือเนาะ
แม่นครับ
เขาบ่ได้เรียนเหมือ ถ้าเรียนเหมือสิหลายเด้จ้ะ นี่จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง
สองเฮียงเนาะ
สองเฮียงครับผม
พี่ อันนี้เพิ่นบ่เฮียงนะโม
ออกข้างมูลเนาะนี่เนาะ
จ้ะ ดอกงามขนาดนะ
บานงามเลย
บานงามแฮง พี่ ทั้งดอกจ้ะ ดอกมัน
เอาดอกนี้ก่อนพี่กิ๊ก
ของจังหวะ
แม่น ดอกที่สวยเลย อุ้ยจุ่มงาม
โอ้เห็นสวยๆอยากแวะแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นะลูก
แวะวับแวะวับแล้วเนาะ
<laughs> เอามาเนี่ยเอาดอกลอกสวยครับ
โอ้ย เขาก็เอาคือเขานั่นล่ะ
<laughs>
บานสวยพอคิดว่า
แม่นครับบานสวยครับ
สีบานเย็น จ้ะ นี่สวย
เด้ข้างกันนะซ้อนสอง
ซ้อนสูงสิ แต่ว่าดอกนั้นเป็นเจือเนาะ
แม่นครับ
ขาหยาแห่งไร มีสองจ้ะ
แม่นครับ
จุ่มข้างกัน นี่อาเห็นจักดอก
สอง
บ่นึกว่า
น้ำไม่เก่งนะครับนี่
นึกว่าบ่เห็น
<laughs> เห็นคือกัน
เห็นอยู่เนาะสนะเนาะ
<laughs> แม่นเห็นว่าเฒ่าก็เฒ่าแต่ร่างกายเด้อตาบ่
ตายังได้อยู่บ่
ตายังได้อยู่
จ้ะ
ดอกนี้เนาะงามเนาะ
งามนี่จ้ะเพิ่นยังอยู่แดด
บานนี้ครับ
บานสวยๆจ้า มองนี้เมื่อวานเป็นกอเป็นกอเลยเนาะ
แม่นมันเหลือดอกเดียว
เป็นจุ่มสามจุ่มสี่
มันก็จุ่มเดียวเนาะ
มันเห็นดอกหนึ่งจ้ะ เป็นตางามใช่
จุ่มสวย
งามอยู่เนาะ
แม่น
เมื่อกี้แม่เห็นไต่ไปตองไปแบบว่าเป็นตางามงามอีหลี
งาม
บานเพิ่นก็งามเนาะ
แม่นบานงาม
ขาขาวสวยๆจ้ะ
ลงมาเบิ่งแดงฟ้าย่างครับผม
แม่คำก็ห้องแล้วเนาะหม่องไหนเนาะ
แม่คำห้องได้มาหอดเลยพี่น้อง
คุณได้อ้ายสอง อันเดียวกันบ่
ไปเดี๋ยว แม่นละ โอ้ นะครับ อยู่กลางแดดเลย
เฮ็ดบ่ฮ้อนดอกอ้ายฮ้อนตะคน บ่ได้ยุ้มออกเลยใบตองตัวนี้พี่น้อง
เนาะ
ยุ้มออก
<laughs> ก็บอกให้เฮ็ดเฟืองนี่พี่น้อง
ยุ้มออกโคตร
นี่ครับ
คักหลาย คักของ จ้ะพี่ คนก็หลายขนาดพี่น้องมาเนี่ย น้อยเนาะ
เนี่ยพี่น้องเพิ่นมาเนาะ
จ้ะ เอามาบ่ทันเพิ่น
นี่ครับ โอ้ดอกงามเนาะ ไปหาแสงแล้วมีอีกสองสามหมด นะ
มันก็ขึ้นอีกอยู่เนาะมันก็จะเป็นสิบ่ขึ้นปานใด
ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เปิดไปกองเห็นอยู่เนาะ
โอ้ยเปิดใบหนึ่งใบหนึ่งก็มาปิดจักมันอีหยัง คักหลายเด้งดีแห้งใบตองพี่น้อง
ไม่ต้องหลายครับพี่น้อง บานก็ล่างดีครับผม สามเลยเห็นไหมสิ
แม่นจ้ะ
สามสี่ไปแล้ว งามครับผม
อ๋อเนี่ยก็ฮ้องฮ้องพี่น้องเพิ่นว่าค่ำแล้วเพิ่นว่า
เห็ดกอครับผม
เนาะสวยเนาะ
ดอกงามเลยครับ เอาหลังแหล่ก็มีครับบัด
ไปเบิ่งอันเฮ็ด
แดงหนาเนาะหันเนาะ
แดงด่าง
โอ้แดงด่าง
แดงปลาย่างกับบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาก่อนเฮาก็เลยมาเบิ่งเฮ็ด
เอาได้บ่ได้
หอมเฮ็ดหน้าแหล่เนาะ
เอาได้แล้วไม่กี่
บ่ได้อ่ะพี่เอาดอกแข็งๆสิ
เนาะ
ขาวๆสิ
คุณเมื่อกี้ฟังเพิ่นงามเลย แม่คำห้องแน่เด้อครับบัดนี้ ในเวลาของเพิ่นนะครับ
ทองขาวอยู่เนาะ
นี่ครับ
แข็งดีพอ
บ่ถือฝนเด้ แข็งดี สุดยอดครับผม
จ้ะ
เอาเลยครับ
เฮาก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ
แม่นเพิ่นอีกดอกนึงอีก
มาเบิ่งแต่โดนเติบหลายมื้อ 3-4 มื้อพี่น้องก็ว่าเพิ่นบอกก็บ่มา
เอามีแต่บานแต่ว่าบานงามครับผม นี่บานแข็ง เอานี่ครับอีกครับ
เกือบ
จุ่มขางเขาไม่กี่มีอีกเลย
ไปข้างหน้า
ขางเกือบูดเจ้าเลย
โอ้ข้างพี่
แม่นจ้ะ
พี่อีก3อย่างจ้ะ3 4
มันสามเนี่ยสี่ห้าไปแล้ว
โอ้หลายอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้จุ่มอีก
เอาบานก่อนนะ
บ่เอาดอกนี่เอาดอกนี่
นั่นเอาแบบนั้นก็ต้องแบบ
นี่ต้นบ่
จ้าจ้า
ทางเจ้า ทางก็หญ้าก็หญ้าบาง
จูมงามเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
งามเลย บานไม่คันเมื่อวานที่จุ่มเนาะ
มีหลายสอง จุ่มไม่ได้นี่
โอ้ยทั้งจุ่มทั้งบาน ถือว่าจุ่มงามครับ บานก็สวย
จุ่มงามเลยอะ
ออกชมพูจังหน่อยเนาะ
นั่นจ้ะ
ลางอันกำลังแหล่ลางอันกำลังออกชมพูครับพี่น้อง
พี่ดอกนางบาน
เราจะเป็นแข็งของขาวๆอยู่เนาะ
นั่นจ้ะ นี่จ้ะ ได้บ่
อะไรบ่
บ่ได้อะพุ่นเอาดอกมันจะเอาได้อยู่ นี่จ้ะ
สามมันครับโอ้ยอัดกันอยู่สามพี่น้อง
จุ่มกัน
จุ่มกัน
จ้ะ
จะบริตัดเลยเนาะพอแห้ง นั่นดอกมันได้บ่
ได้อะแข็งจะเด
เนาะ
จ้ะ นี่อันนี้แค่นี้แต่เป็นแข็งดีแล้วจ้ะ เป็นสะลายต้น
ข้างในมีบ่นั่นข้างในอะไรเนี่ยดอก
ตัดพี่เด้อ อีกสาม
จุ่มถือว่าจุ่ม
จุ่มขึ้นเทิงบ่
จุ่มเทิง
เห็นบ่เนี่ย
แต่ว่าก็แข็งด้วยครับ เอาได้ครับผม
ท้องก็เขา
ครับดอก
จะได้บ่มาเอาตอนจุ่มเนาะ
แม่นมาตอนบานนี่แหละจัง
จังได้ได้บ่แปดได้ในคะติดกันเลย
แม่นครับโอ้ยหนึ่งจิ้มแจ่วสุดยอดด้วยครับ
เนาะดอกมันแข็งเนาะ
แม่นครับนี่ดอกนึงที่
นี่จ้ะ พระอาทิตย์แดงดางเฮาก็มาเอานางแหล่เนาะ
แม่นครับ
เอาสาวแหล่พี่น้องมาเลยบ่ได้เก็บหลายมื้อแล้วก็สาวแหล่นี่
เออ
ได้บ่ดอกนี่บ่ได้เอาดอก จ้ะ
ท้องขาวดีเด้อ
ขาวอยู่
เพิ่นถืกแดดเพิ่นเลยแง่งขึ้นแหน่จักหน่อย
แม่นจ้ะอากาศแห้ง ทางไหน
นั่นนั่น
ทางที่ก่อน
แม่นครับ
มีหลายทางทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้แล้ว ทางข้างมองก็จ้ะ พี่อีกได้ จ้ะ อันนี้มันก็แข็งดีด้วยจ้ะพี่อีกดอกนึง พุ่นอีกอ่ะ นี่จ้ะ ต่อกันนะพี่อีกได้ แม่นบ่
เอามาเลยพี่
จ้ะ พี่น้องเอ้ย
มันบุญเฮอเอา
เปิดเถอะเอาว่ามันเปิดเอากบเอาเลยเนาะ
แม่นครับ
สูงแต่ว่ามันจะได้ดอกเดียวเลยจ้ะ
พอจะหลุ่นบานๆครับแต่ว่าข้างบานงามครับท้องยังขาวอยู่
มาบ่ทัน เขาบ่มาเบิ่งเพิ่นได้เมื่อวานมาก่อน
น้องบ่ได้มาเบิ่งเลยครับ
มาแต่หลายมื้อแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นอีกว่าเพิ่นออกบ่หลาย เพิ่นก็ลอยออกซะละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ้าเขาบ่ จัดเฮ็ด
โอ้ย บ่ได้ดอกเมื่อกี้
เนาะ นี่จ้ะ
โอ้บานงามครับพี่น้อง
หอมใหญ่
เป็นหนึ่งจิ้มแจ่วครับว้าวสุดยอดว่ามันได้ไหลครับ เอ้ยบานใหญ่เลยครับ
แม่นจะได้เนาะไอ้เนาะ
แม่น
ใหญ่แฮงจ้ะ หมองในบ้านบักหลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ ตัวเอาได้ตัวเอาบ่ได้ครับผม ตัวใดเอาได้ก็สิ
ก็จะได้ เลือกเอาเนาะ
เลือกเอาครับผมทีเมื่อกี้สอง ได้ เขางามอยู่ บ่ได้บ่
ได้อยู่
นี่ได้เลย
จ้ะ
อ่ะเอาดอกไปก่อนเมื่อกี้
เอาดอกนี้ด้วยไอ้เพิ่นสิงามนะ
ม่วนเลยก็จะเสียเอาได้บ่ได้
มื้อนี้นะสิบ่ได้ไอ้เป็นเชือซะ
ไม่เสียเนาะ
จะได้เนาะ
พูดครับ
เอาดอกนี้จังสิได้ จ้ะอ่ะบ่ได้คือกันไอ้เชื่อ จ้ะ โอ้หันมาเมื่อวานแต่มันสิได้เฮ็ดงามพี่น้อง
เมื่อวานก็ข้าไปหาเห็ดแดงไปย่างเนาะ
<laughs> ดอกนี้ได้บ่ บ่ได้จ้าเน่มไปแล้ว ก็ขาวอยู่ได้หลาย
ต้องขาวอยู่เนาะ
จ้ะ ก็คันนิ่มไม่ดอก
บ่ได้ บ่ได้
นิ่มนิ่มนิ่ม โอ้ยเอาได้ดอกเดียวเนาะมันนั้นเป็นเชื้อเบิดพี่น้อง
เรียกมาดอกเอาได้ครับผม
จ้ะ
นี่ครับดอกเอาได้
ดอกนี้ เอาได้จะแข็งอยู่
นั่นเดี๋ยวเป็นไง
นี่ก็หลายอยู่ เลือกเบิ่งราคาตัวได้แข็ง แต่ดอกแข็ง
มาท่านกันตอนบานเนาะพี่น้อง
โอ้ยอันนี้ไม่ได้นิ่ม นิ่ม พี่เอาดอกพี่
โอ้ย3-4ดอกได้ดอกนึงพี่น้อง
ไม่อันติละให้บอก
คันเอาได้เบิดนี่เต็มตาผู้รู้เลยครับ
เหลือตาพุ่นบ่มีแนวใส่ดอกอ่ะ แข็งอยู่จ้ะพอคิดว่าดอก
เป็นได้ดอก
ดอกมันแข็งบ่แข็งอยู่จ้ะ
คนเนาะเป็นสันไปเลย
จ้ะ
หลายดอกเลยครับ
โอ้ยแม่คำเจ้าคือเสียงดีแท้
บัฒนาเส้นสารอีสาน
พอหูอยู่ว่าคำ <laughs> แต่ข่อยกำลังม่วนเก็บเห็ดอยู่ ข่อยมาพ้อเพิ่นตอนเพิ่นบาน จ้ะ ตอนนั้นไว้เป็นเชื้ออ้าย
ดอก งามด้วยครับนี่
จ้ะ
จุ่มครับ โอ้ดอกงามเลยครับ
อู้งามอยู่เด้ออ้าย
เนาะ
ยังหนุ่มๆอยู่ ยังสวยๆ จ้ะ อีกอีกจุ่มเพิ่น
เดี๋ยว
หรือว่าจุ่ม
หาจุ่มยากเนาะ
หาจุ่มยากเหรอ อีกอ่ะเห็นบ่
เห็น
จ้ะ
มันไม่คิดอะไร
เนาะ ปากค้อนทางไหนก็มีเด้
เอามาเลยไม่คิด
เอาเลย อ้าวได้ดอกเดียว ดอกนี้ก็แม่งปวกกิน <laughs> แข็งดีเนาะอ้ายอู้ขายังยาวเลย
ขาขาวจนพูนเลย ครับ
พี่อีกดอกนึงจุ่มกันได้
อุ้ยเนาะจูมงามเนาะ
จุ่มสวยๆเลยจ้ะ
จูมอยู่ทางเรื่องแหวกนึง นี่ครับอีกดอกนึงครับ
นี่ดิ เพิ่นเหลือเต็มอยู่นี่ ข้างค้าเหียนเนาะ ข้างอ้าย นี่เพิ่นยังจุ่มอยู่เลยล่ะอ้าย
เนาะต้องออกรุ่นที่ดี
ขาเพิ่น
เบิ่งผลงานกันเลยครับผม นี่ครับผลงานเมื่อกี้กับพ่อกิ๊กครับผม โอ้ยามมากครับมานั่งพักซะก่อนเด้อครับพี่น้องอยู่หินนี่ครับผมเมื่อยครับมื้อนี้อากาศเอ้าแห้งเด้อครับผม
หอนเอาแห้งเนาะ
แม่นครับบ่มีฝนแต่ว่าหังเอาครับกลางคืนก็หนาว จักอากาศเป็นจังไดครับผม
เอายังสิออกเลยล่ะอ้าย
แม่นเฮ็ดขอนสิออกอีกบ่พี่น้อง
มาผลงานเฮาพี่น้องมันถือว่าหมานคือเก่าจ้ากระตานี่เป็นเห็ดเดงก่อหน่อยเนาะ
เดงก่อเดงหนาเนาะครับ
แดงกอเดงหนาแดงป่ายางแต่ว่าแดงป่ายางบ่หลายเด้อพี่น้องได้บ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะเดงก่อกับเดงหนาได้หลายเติบอยู่จ้ะ ก็มีเห็ดเผิงเขาเคียนแน่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะส่วนกระตานี่แม่นเห็ดหน้าแหล่ล้วนๆเลยล่ะจ้ะ
ล้วน
จ้ะเอาไปหาเห็ดแดงย่างบ่ได้เนาะ
ๆหาบ่ได้
ได้บ่หลายค่ะบ่ทันเพิ่นค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเพิ่นมาหาหลายนะจ้ะวันนี้
<laughs> แม่นครับผม
ก็เลยเปลี่ยนไม้มาหาเบิ่งเห็ดหน้าแหล่เนาะ
แม่นครับผม
พอหลายหลายพี่น้องแต่ว่าเอาบ่ได้น้อยเนาะ
แม่นครับ
หวานถิ่มเบิดพี่น้องตาเสียดายค่ะจ้ะ แต่สรุปแล้วเฮาก็หมานคือเก่าล่ะจ้ะ ตานี่เกือบเต็มเนาะ
แม่นครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะวันที่30พฤศจิกายนปี66แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปนึงเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณ FC ทางเพจ Facebook เนาะที่แจ้งการรับชมมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าบ่ค่อยมีเสียงถ่ายคลิปแม่กิ๊กก็ยังหาสาเหตุบ่ทันพ้อเนาะจ้ะ
ครับผม
ว่าเป็นนำหยังนะคะ ก็จะพยายามแก้ไขต่อไปค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจอีกคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม